ซื้อผักตลาดนะครับ หั่นไม่พร้อมเลย พร้อมเดินทางกันนะครับ ได้ผักครบแล้ว วัดป่าหลวงตามหาบัวแล้วครับ วันนี้เราจะมาให้อาหารสัตว์กันนะครับ ถึงทางเข้าแล้ว ทางเข้าจะเป็นรูปเสือโคร่งนะครับ ข้างหน้าจะมีผักขายนะครับ จะเห็นว่าถามถุงร้อยหรืออะไรนี่แหละ ใช่ครับ นี่ถามถุงร้อยป้ายบอก แล้วก็เข้าไปเลยนะครับ
แล้วเราซื้ออะ
ฮะ
เราซื้ออะไร
เราซื้อแล้วไง
เราซื้อเท่าไหร่ล่ะแพงกว่าเปล่า เราซื้อแพงกว่า
เข้ามาก็จะเห็นเป็นเสืออีกตัวเสือตัวนี้นะตาบองแบวมาก เสือข้างหน้าน่ากลัวเสือนี่ผม เสือการ์ตูน อันนี้เสือมีลูก มาถึงแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปท้ายก่อนเลยเนาะ
อืม
พร้อมให้อาหารหรือยังครับ
พร้อมแล้วค่ะ
<laughs> ข้างหลังหลับไปแล้วครับ พร้อมมา
<laughs>
เขาบอกว่าให้ไปข้างท้ายๆก่อน เพราะว่า ส่วนมากคนก็จะมาเนี่ย อย่างคันนี้จอดข้างหน้าเลย
อ๋อไม่ใช่ของโมโมเข้าไปนู่นเลี้ยวแล้วก็เลี้ยวขวาเข้าไปข้างในนู่น
นี่อ่ะ เขาก็จะมานี่กว้างโหยก็ซาวารีครับ ใกล้ชิดมากครับ ไปซาวารีเสียค่าเข้าเท่าไหร่นะ
ไม่รู้
แพงอยู่นะ
แต่ซาฟารีที่บอก
เขาบอกให้ไปท้ายๆเลยอ่ะท้ายๆไหน
เฮ้ยมันจะมีไปเลี้ยวขวาไปอีกอ่ะไปอีกแล้วก็แบบหมูป่ามันจะแบบกูกรูมาเลยอ่ะ
เพราะหมูป่ามันเนี่ยมันวิ่งมาแล้ว แต่เขาไม่แย่งกันนะ เพราะว่ามันก็รออยู่นะ ท้องป่องท้องป่อง จริงๆทำเป็นสวนสัตว์ได้เนี่ย
เนี่ยเดี๋ยวเลี้ยวขวาเนี้ย
แล้วตรงไปไม่ได้เหรอ
ก็ ตรงไปได้มั้งแต่มันสัตว์ที่ตอนนั้นโมมาคือกูเลี้ยวไปในเนี้ย
ไปดู เหรอ
อืม ใช่แล้วก็แบบสัตว์อยู่ในเนี้ยเพียบเลยยังไงเห็นปะล่ะคนมาให้เพียบเลย
นี่มากับเจ้าถิ่นเองครับ
โอ้ย
แล้ววันนี้ต้อง ใส่แมสไปหน่อยนะ ควันมันเยอะ
อืม
ยังมีหมูป่าบางที่อ้วนเนี่ย
อุ้ยเขา
พอใกล้ชิดมากครับ
คนเขามาให้เยอะนะเนี่ยดูดิ
ก็นี่ไง
อาหารเหลือ
ปีใหม่ใครก็อยากจะมาแบบ เขาบอกน้ำดื่มมันไม่ค่อยมีว่าจะ ถ้าซื้อต้องซื้อถังตัดมานะครับ เอารถมาเติมน้ำให้
เขาให้มะละกอกันอย่างนี้เลยเหรอ
ก็น่าจะดี จะกินยังไงเนี่ย จะกินยังไงเนี่ย ตรงไหนลึก
ไอ้เนี่ยมันก็จะแบบสุดก็จะมีเหมือนตรงนู้นนะที่จะเป็นลานให้อ่ะ ที่เคยเห็น เหลืออาหารเพียบเลยหมู
ๆ
ไปอีกไปอีกไปอีกครั้งที่เรามา
เนี่ยเดี๋ยวมันจะได้อดอีกหลายวันไม่ต้องห่วง บรรยากาศ วัดป่าของหลวงตามหาบัวครับเดิมเป็น แหล่งท่องเที่ยวชื่อดังเลยที่มีเสือเยอะๆเนี่ยฮะ หลังจากโดน ยึดไปหมดก็เลย ปล่อยร้างแล้วครับ สัตว์ที่เคยอยู่สบายก็ ไม่มีคนดูแลแล้วตอนนี้ เดี๋ยวมีนักท่องเที่ยวเอาอาหารมาให้กินนะ นี่ก็30 ธันวา พรุ่งนี้ก็วันส่งท้ายปีก็ไปถือโอกาส ซื้อผักมาให้นะครับ รู้เลยเหรอฮะ สวัสดีก่อนครับ
แล้วแตงโมจะให้ยังไงอ่ะ
อย่าทุ่มเอา
ทุ่มมาเหรออุ้ยเขารู้เหรอ
โมเอานี้ให้ อันนี้ให้ไปก่อน
อ่ะปุ้น
อันนี้เขากินอยู่
ปิดสิครับ
มาแล้ว <laughs> ไม่รอแล้ว เดี๋ยว แสนรู้เลยตัวเนี้ยเห็นเลย
ใจเย็นใจเย็นลูก แม่แกะไม่ทัน
ไม่ต้องแกะวัวกินได้
เหรอ อ่ะนี่อ่ะ
กลัวกลัวแอบหลังนะแม่
คุณเอาดิปุณ
นี่วัวมาถึงที่นะโยนมาเลย อึ๊บอ่ะหนู กิน
ใจเย็นลูกใจเย็น
<laughs> เอาดิมาเร็วมาให้เร็ว
ปุณมาให้เราสิลูก
<laughs>
ต้องกลัว แล้วก็กินคะน้าด้วยเหรอ กินคะน้าด้วยเหรอ
กินหมดแล้ว นี่มาให้อาหารนะครับ แต่ยังเยอะอยู่ครับ โอ้เสียงหมูมันร้องยังไง คะน้าจะไปให้กวาง
ให้กวางใช่ไหม
นี่กินผักบุ้งนะครับ ผักบุ้งก็ให้มานะครับ งบงบงบ กินเยอะๆ
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยนั้นมันบัวกระทิงเลย
อ่ะคุณแกะ
บัวแดงใช่ไหม
มาเนี่ย
อันนี้แบบ ครับ กินกันใหญ่เลยครับ
เดี๋ยวไปฝั่งไหนเอาไปดิ
ไง
อันนี้กินไหมอ่ะ หมูลงดิ เดี๋ยวก็
เอาผักบุ้ง
ผักบุ้ง ท่านเลยนะ ฮะ อ่ะ อ่ะเร็วแกะ
นะครับ อันนี้มาให้อาหารกันนะ
หมูหลบตา
ฮะเอาเดี๋ยวก่อนเอาโดนโยนโอ้โหโยนได้แค่นี้ <laughs>
นี่ไงไม้มันก็จะได้แตกนี่ ใจเย็นใจเย็นพวกอ่ะอ่ะ โอ้โอ้
เฮ้ยฉีกโอ้โห โอ้โห
ทำไม อย่างนี้ล่ะ ชี้ตรงนี้เลยเหรอแม่
ภาพช่างภาพ
ฟ้าจะมันไม่ค่อยได้อะ
ช่างภาพของเรานะครับ มาให้อาหาร สัตว์รู้สึกไงบ้างครับ ขอสัมภาษณ์หนะครับ
ปล่อยเขานะ
อันนี้ก็สนุกสนานนะครับ
ก็เดียวเลย
อย่างก็สวนสัตว์เปิดแล้ว เอ๊ะได้กินสองตัว ฮะ ฮะ พนักงานให้อาหารอยู่ด้านหลังนะครับ พนักงานให้อาหาร มีรถเข้ามาอีกหลายคันนะครับ มาแล้ว
โยนไกลๆหน่อยลูก
อีกลูกหนึ่งอีกลูกหนึ่ง ปึ๊บมาแล้ว อ้าวให้อาหารกวางเลยครับ น่ารักมันสวยเนาะ ข้าวมันสวย
เริ่มไม่กลัวคนละ
ไม่กลัวแล้วรู้ว่ามาให้แล้ว ครับก็มีนักท่องเที่ยวเข้ามาให้เรื่อยๆนะฮะ ทำให้ผักขายดีมากครับช่วงนี้ <laughs> แต่นี้เขาตัวนี้สวยมากเลย
ตรงนี้ผักแพงเปล่า อืม
<laughs>
น้ำลายไหลย้อย
ให้อาหาร
<laughs> ป้อนถึงปากเลย
นี่เราจะกลับแล้วนะครับ